เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Soul Land Advent of the Gods นะครับหรือจอมยุทธ์ภูตถังซานกันอีกแล้วนะครับซึ่ง EP นี้เนี่ยจริงๆผมจะลงตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วแต่ตัดไม่ทันนะครับก็เลยเอามาลงวันนี้ละกัน <laughs> เอาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่ารหัสนี้เนี่ยผมกะว่าผมจะไม่สุ่มเลยนะครับเล่นแบบธรรมดาปกติทั่วไปเลยนะฮะแล้วก็เล่นแบบไม่ได้บ้าฟาร์มด้วยนะครับผมจะดูว่ามันเนี่ยจะสามารถไปได้ไหวไหมสู้คนอื่นพอไปไหวไหมนะแล้วจะพอติดอันดับได้บ้างหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะสอนเกี่ยวกับพวกเทคนิคของสายฟรีเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนสายฟรีนะครับที่จะซื้อวงแหวน 10,000 ปีง่ายๆนะครับเลือกอันไหนดีทำยังไงดีและเก็บเพชรยังไงให้มันพอนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอคนละ1ไลค์1 Subscribe กันก่อนเลยนะครับใครยังไม่กดกระดิ่งกดเอาไว้เลยนะมาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับไอ้ตรงนี้เนี่ยเริ่มแรกเลยนะครับมาดูที่ตรงแพ็คนี้ก่อนเลยนะครับนี่มันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด3แพ็คใช่ไหมครับหลายๆคนเนี่ยก็จะเกิดคำถามข้อสงสัยในใจนะว่าพี่สายฟรีเนี่ยมันจะได้จริงเหรอพี่มันจะพอเหรอมันจะยังไงขี้โม้หรือเปล่านะครับดูให้จบก่อนนะครับถ้าเราดูจริงๆเนี่ยใน3แพ็คตรงนี้นะครับเห็นไหมไออันที่3เนี่ยที่ราคาหมื่นกว่าเพชรเนี่ยตัดทิ้งไปก่อนเลยนะครับผมจะสอนเทคนิคเก็บเพชรเริ่มแรกด้วยนะเดี๋ยวรอก่อนนะครับอัน3เนี่ยตัดทิ้งไปก่อนเลยเพราะว่าสายฟรีเนี่ยยังไงก็เก็บไม่ทันแน่นอนเพราะมันประมาณตกแล้วเนี่ยมันประมาณ 12,000 เพชรนะครับยังไงก็ไม่พอสายฟรียังไงก็เก็บไม่ทันนะฮะเราจะสามารถซื้อได้แค่2อันก็คือไอแพ็ควงแหวนนะครับ 6,999 กับแพ็คอาวุธนะครับที่ราคา 7,000 นะครับแล้วเราเนี่ยซึ่งวิธีการเก็บนะครับวิธีการเก็บเพชรเนี่ยเริ่มแรกนะครับเราห้ามใช้เพชรเด็ดขาดแม้แต่1เพชรก็ห้ามใช้นะครับเพราะอันนี้เนี่ยผมประสบมากับตัวเองแล้วนะผมเผลอเอาไปใช้ 1,500 เพชรกับการสุ่มนะครับ ก็เกือบจะเก็บไม่ทันเลยนะโอ้โหเกือบแย่นะฮะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เนี่ยจริงๆผมไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าผมกะว่าจะลองมาซื้อตอนมืดแล้วมันหมดเวลาก่อนนะครับก็ไม่ได้ซื้อเสียใจมากๆเนี่ย เก็บเพชรเอาไว้นะกะว่าจะมาซื้อก็ไม่ได้ซื้อนะครับดูนะเห็นไหมมีอยู่ 7,300 นะครับกะว่าจะมาซื้อวงแหวนก็ไม่ได้ซื้อนะครับเข้ามาไม่ทันจริงๆนะครับอ่ะกลับมาที่เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะซึ่งไอ้เทคนิคนะเก็บเพชรเริ่มแรกเนี่ยห้ามใช้เพชรแม้แต่นิดเดียวตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 เพชรนะจนเปิดแพ็คนี้ได้นะครับพอดีนะแล้วเราเนี่ยก็เอาไปลงทุนไอ้ลงทุนเนี่ยก็คือไอ้ที่เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ให้เรากดคลิกนะที่เริ่มตั้งแต่100เพชรหรือ500เพชรเนี่ยแหละแล้วมันก็จะได้กำไรอยู่ที่600ถึง800เพชรนะครับอันนี้เนี่ยคือยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับสายฟรีสามารถกดได้ยันถึง 5,000 เพชรอะมันกำไรแน่นอนอยู่แล้วยังไงก็ได้นะครับยังไงก็พอมันจะได้อยู่ที่ประมาณ 8,000 เพชรเลยนะครับ 7,000 ถึง 8,000 เพชรนะครับตรงนี้นะ ซึ่งใครไม่รู้นะสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนผมได้นะที่ผมทำสอนเอาไว้นะฮะผมไม่เติมสักบาทเลยนะรหัสนี้นะดูนะครับเห็นไหมพลังอยู่ที่ 600,000 ก็ 600,000 จริงๆนะครับวันนี้เพิ่งเข้าวันที่3นะครับเมื่อวานก็เล่นไปนิดหน่อยนะครับไม่มีอะไรมากเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าใครแบบอยากจะสุ่มนะผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ2 EP ที่ผ่านมานะครับสุ่มแบบไม่ใช้เพชรเลยสักเพชรนะก็จะมี EP แรกนะครับที่เผยใช้ไปแค่ 1,500 เพชร EP 2 ที่สุ่มถังซานเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เพชรเลยนะครับใช้เป็นตั๋วที่ได้จากการแจกฟรีมานะครับทั้งหมด5ครั้งอ่ะ5ครั้ง6ครั้งประมาณเนี่ยนะครับที่สุ่มทีละ7ทีเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เพชรสักกระแดงเดียวนะครับตรงนี้ก็พอนะครับแล้วก็ได้ตัวโหดมาด้วยนะครับซึ่งรหัสผมเนี่ยตัว SSR เนี่ยเพียบเลยนะครับ 5-6 ตัวเลยนะแล้วก็ส่วนใครที่สงสัยนะครับว่าพี่ทำไมมันไม่มีแพ็คนี้ขึ้นเหมือนพี่เลยไอ้3แพ็คนี้เนี่ยต้องทำยังไงก่อนครับทำยังไงให้มันมีแพ็คนี้ขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเริ่มแรกนะครับมันจะมีไอ้1แพ็คอะที่ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะราคา 3,900 เพชรนะครับมันจะมีขึ้นมาให้เรากดซื้อซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกบัตรสุ่มพวกอะไรพวกนั้นนะครับบัตรสุ่มจำไม่ผิดก็น่าจะมี3ใบนะครับแล้วก็ของอะไรไม่รู้อ่ะไม่ได้จำนะครับพอกดซื้อเสร็จปุ๊บไอ้3แพ็คนี้เนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับให้เราซื้อต่อทันทีนะครับซึ่งยังไงก็พอนะเพราะว่าผมก็กดซื้อไปแล้วนะไอ้แพ็คนั้นผมกดซื้อทันนะครับก็พอนะยังไงก็เหลือๆนะครับมันจะเหลือซื้อพอดีอ่ะ2แพ็คนี้นะครับให้เราเลือกนะอ่ะมาแล้วมาถึงการเลือกดีกว่าว่า2แพ็คนี้เนี่ยเลือกอันไหนดีนะครับสำหรับวงแหวนเนี่ยไอ้พวกวงแหวน 10,000 ปีเนี่ยข้อดีของมันคือมันจะมีพวกสถานะต่างๆนะของวงแหวนแต่ละอันนะแล้วถ้าเราดูนะเนี่ยถ้าเกิดเรามาลงเองนะของผมอยู่ที่ขั้น35นะถ้าจะให้ไปไวกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องหาเพื่อนนะครับหรือว่าคนที่มีพลังเยอะๆเนี่ยมาช่วยเราแบกช่วยเราลงดันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะไปได้ค่อนข้างไวมากๆนะครับ แล้วดูนะขั้น35ขั้น45ขั้น50อะไรพวกนี้เนี่ยวงแหวนเนี่ยก็แค่เพิ่งจะประมาณ หลักพันปีอ่ะยังไม่ถึง 10,000 ปีนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างซื้อเวลาได้พอสมควรนะครับเพิ่มพลังเราให้ได้ไวมากๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะได้พวกอย่างเงี้ยครับพวกสถานะพิเศษพวกอะไรพวกนี้ที่แบบเพิ่ม HP สูงสุดให้ฝ่ายพันธมิตรเมื่อทำ damage การป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับที่เป็นสถานะพิเศษตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆแล้วมันได้หลายอันนะครับมันไม่ได้ได้อันเดียวนะมันได้หลายอันเอามาใส่ได้หลายตัวหรือใส่ตัวเดียวก็ได้แล้วบวกพลังเนี่ยเป็นแสนนะบวกพลังเยอะมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเรามาลงเองเนี่ยเราต้องใช้เวลาค่อนข้างจะหลายวันนะครับกว่ามันจะขึ้นนะส่วนถ้าใครอยากให้ผ่านง่ายๆนะแบบไม่เอาวงแหวนก็ได้อยากรู้วิธีผ่านนะครับก็ตามที่ผมบอกหาคนมาช่วยลงดันต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้ ผ่านได้ง่ายขึ้นสร้างทีมสร้างอะไรพวกนี้นะครับนี่แล้วก็อีกอันนึงที่ถึงจะไม่ได้ 10,000 ปีนะครับวงแหวนเนี่ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เกือบถึงนะครับครึ่งหนึ่งของ 10,000 ปีละกันอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโหดอีกอันนึงเหมือนกันเลยนะครับเข้ามาที่กิจกรรมนะครับนี่แล้วมาที่ Deep Sea นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรลงดันวาฬนะครับวาฬทะเลลึกอันนี้เนี่ยเรากดเข้าไปเลยปุ๊บไปอย่างตามรอยวาฬครับซึ่งอันนี้เนี่ยยิ่งเลเวลสูงมากเท่าไหร่นะครับไอ้วงแหวนวาฬเนี่ยปีก็จะยิ่งสูงมากเท่านั้นที่ผมเคยเห็นมานะเลเวล5หรือเลเวล6เนี่ยประมาณ 5,000 ปีเลยนะครับก็ถือว่าช่วยบวกได้ค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่จะไม่เอาวงแหวนและไปเอาตู้อาวุธนะครับส่วนสำหรับตู้อาวุธมาดูตู้ที่ตู้อาวุธกันบ้างดีกว่าว่าตู้อาวุธเนี่ยมันมีดีอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตู้อาวุธนะครับ แพ็คอาวุธเนี่ยอันนี้เนี่ยพลังบวกค่อนข้างเยอะมากๆช่วยในเรื่องของพลังนะครับและค่า status ต่างๆเนี่ยถือว่าคุ้มที่สุดและอันนี้เนี่ยเพราะว่าพลังมันบวกเยอะจริงๆนะครับเป็นแสนนะครับถ้าใส่ครบนะหลายแสนเลยแหละแถมยังได้พวก status พิเศษอีกด้วยนะครับที่ช่วยบวกนู่นบวกนี่นะครับแต่เอาจริงๆนะเล่นไปเรื่อยๆนะครับไอ้เก็บพวกกรอบม่วงพวกอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ดีตรงที่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการซื้อเวลาทำให้เราลงดันได้ง่ายขึ้นตี PVP ได้ง่ายขึ้นตีบอสได้ง่ายขึ้นลงนู่นลงนี่ได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆที่จะยอมแลกเพชรมาทั้งหมดนะครับเอามาลงกับอันนี้นะผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอย่างมากนะครับในการซื้อแพ็คนี้ก็อยู่ที่ว่าใครขาดอันไหนซื้ออันนั้นนะครับอย่างแพ็ควงแหวนเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของพวกสถานะต่างๆด้วยนะครับค่าพลังด้วยส่วนเรื่องของอาวุธเนี่ยก็ช่วยในด้านของพวกบวก status นะครับที่บวก status ตัวละครแล้วก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของสถานะต่างๆแต่ว่ามีพวก status พิเศษที่เวลาใส่ครบเซตนะครับแล้วก็บวกพลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมหาศาลหรือถ้าใครซื้อได้2อย่างเนี่ยก็ดีนะครับแต่ถ้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เนี่ยผมเนี่ยจะเลือกเป็นตู้วงแหวนละกันเพราะว่าตู้อาวุธเนี่ยดูทรงแล้วมันก็ไม่ได้หายากมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับสายฟรีนะครับที่ว่าหายังไงเลือกอันไหนดีนะครับผมก็ตอบข้อสงสัยให้ได้หมดแล้วส่วนใครที่อยากรู้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับวันนี้เนี่ยผมน่าจะขึ้นไปเกือบๆพลัง 800,000 ได้แล้วแหละโอเคก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ